ร้าน HP Superbike สวัสดีครับ วันนี้มาดู Ducati Monster 821 นะครับ ปี 2016 คันนี้เราเปลี่ยนยางหน้ายางหลังให้ใหม่เลยนะครับ นี่นะฮะ หน้าหลังนะฮะ ยางมือหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ฉลากนะฮะ ท่อเป็นปลายจีน Akrapovic นะครับ ทรง shorty นะฮะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันครับ ไมล์22,000นะครับ ฟังเสียงกันครับ มีกระจกปลายแฮนด์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ หล่อๆเลยครับ ทะเบียน 95 นะฮะ ให้ไปด้วยนะครับ 5ไก่ไก่ 95 นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับที่เพจ HP Superbike นะครับ TikTok Facebook ทุกช่องทางนะครับ YouTube ก็มีนะครับ ขอบพระคุณมากครับ